ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรภายใน 3 วันนี้นะคะ การเงินการงานโชคลาภ การเงิน การงานท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงนี้ท่านระดับผู้นำนะ สุขสบายเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือบางท่านที่ทำงานอยู่หน่วยงานคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นั่งเก้าอี้นะคะ เป็นเจ้าคนนายคนนะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ การงานดีสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็สุขสบายนะคะ งานอยู่ตัวแล้วเนาะ มาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วาจาเป็นทรัพย์พูดแล้วได้ตังค์นะคะ มากความสามารถเงินของคุณมาจากหลายทิศทางนะคะ คุณอาจจะทำหลายอาชีพก็ได้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ภายใน 3 วันนี้เป็นช่วงจังหวะดีๆนะคะ ใครที่นะคะทำงานเพิ่มทำงานเสริมงานของคุณรุ่งแน่นอนนะคะ การเงินดีค่ะนะ เงินมาจากหลายทิศทาง วาจาเป็นทรัพย์พูดแล้วได้ตังค์ มาดูเรื่องความรัก เอา ความรักนะคะ อาจจะน้อยใจกันอยู่หรือเปล่า หรือบางท่านนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้คิดถึงแฟนเก่าไหม แฟนเก่าคนรักเก่านะคะ หรือน้อยใจกันพูดจาไม่เข้าหูกันนะคะ ใจร่มๆนะสำหรับคนโสดคิดถึงคนเก่าอยู่ไหมหรือคนทางไกลนะคะ ขอให้ชาววันอาทิตย์ภายใน 3 วันนี้นะคะ ยังไงเรื่องความรักคนโสดก็ นิ่งๆก่อนนะคะ โฟกัสที่เรื่องเงินเนาะเพราะการเงินเด่นนะ ส่วนคนมีคู่แล้วก็ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาจะทำให้คู่ของคุณน้อยอกน้อยใจหรือคู่คุณอาจจะเจ็บป่วยอยู่ก็ได้นะคะเขาอาจจะป่วยเนาะ มาดูเรื่องโชคลาภ คุณมีโชคมีลาภนะคะ โชคลาภจากความฝันเซนคุณนะคะ อายุแม่เรานะคะ วิธีมูยังไงให้โชคเฮงโชคปังกว่าเดิมนะคะ มูยังไงนะคะ มูยังไงให้เฮงมูยังไงให้เฮงให้ปังนะคะทำบุญกับแม่นะคะ บอกรักแม่นะคะ โอนตังให้แม่หรือล้างเท้าแม่นะคะไหว้นะคะ สิ่งที่คุณเคารพนับถืออาจจะเป็นพระพิฆเนศนะคะ ปู่พญานาคนะคะ หรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางกลางแจ้งนะ ตั้งโต๊ะพิธีหมู่บูชาได้เลยนะคะ บนบานศาลกล่าวได้เลยมูได้นะคะ หรือนะคะทำบุญกับเด็กด้อยโอกาสนะคะ หมาเล็กหมาน้อยหลงทางมาให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะคะ แล้วชีวิตคุณนะคะ จะเฮงจะปังมากกว่าเดิมนะคะ คุณมีโชคนะ เลขหน้า สื่อนำโชคของคุณคือเบอร์โทรศัพท์นะคะ2ตัวท้าย3ตัวท้ายความฝันหรือเซนส์คุณนะ หรืออายุแม่นะคะ ให้โชคนะ หรือตัวคุณเองมีโชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะมี3มี1แล้วก็มี18นะคะ ขอให้ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ภายใน3วันนี้นะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ทำ กิจการงานใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ ขอให้การเงินลื่นไหลนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์จ้า